กี่โมงแล้วเนี่ย สิบเอ็ด ใช่ไหมแม่หญิงเป็นแบบนี้ใช่ไหม ไม่เอาแล้วอยากจะกลับบ้านอย่างนี้ใช่ไหม
ใคร
แม่หญิงอ่ะ เหมือนไหม ไม่เหมือน
อันไหนอันไหน อ๋ออันนี้หนูเคยดูอะ กูอยากกลับบ้านกูไม่อยากทำงานแล้ว กูจะเอาเงินเอาตังค์
โอ้อย่าได้สักตัว
วิน่ากลัว
อ่า อันนี้เซอร์ไพรส์ แล้วก็อันนี้ด้วย อ่ะ ลองดูซิคืออะไรอ่ะ แค่ผู้หญิงให้
กระเป๋า
ให้ ดูสิ มันคืออะไร
เฮ้ยหญิงต้องหนูจะหลับตาแล้วหนูก็จะลองจับดู อันนี้เป็นกระปุกดินสอ หนูไปจับอันนี้กัน อันนี้คืออะไรไม่รู้
อะไร
ส่วนอันนี้ก็เป็น หวี อันนี้ก็เป็น ไม่รู้อ่ะ
ดูสิ อ่ะแกะดูเลย
อันนี้คือ ที่แต่งหน้าตอนนั้น ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่หน้าผู้หญิงซื้อสองอัน หนึ่งอันให้แม่หญิงหนึ่งอันให้พี่หน้าผู้หญิง
อันนี้ก็เป็นหวีหนูก็ถ่ายสุด
อืม
อันนี้เป็นกระปุกอะไร
ลองดูสิ
นี่ไง เป็นคิตตี้หวานเหวว ส่วนนี้คือ คืออะไรอ่ะ
คืออะไร ที่แม่หญิงชอบอ่ะเออ
กำไร
กำไร
นี่คือกำไร
แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ของแม่หญิง เก็บไว้
โคตรเยอะเลยอ่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อืม เก็บไว้เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันส่วนอันนี้ของน้องพงษ์ <laughs>
โอเค
อ่าส่วนกระเป๋านี้ก็ของแม่หญิงพี่นาผู้หญิง
โอเคอันนี้หนูคือแบบวันนี้หนูต้องใส่ไปเลย
เอาให้ อ่า แบบถือก็ได้นะแบบนี้แบบเอาสายออกนะ สายมันเอาออกได้นะ
ถืออย่างนี้ให้
ใช่สายมันเอาออกแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้คือใหญ่ซื้อมาให้ใคร
อ๋อสายมันออกนี่ อืม แบบนี้เออแบบนี้ถูกละ เดี๋ยวแค่เอาไอตัวสายนั่นเข้าเฉย
หนูชอบสีดำพอดีเลย
ๆอืม อืม สายนะ ไม่ต้องใส่สายก็ได้มันจะดูหรูหน่อย
หรูหราหมาเห่าเลยใช่ไหม
อืม ใช่แล้ว พี่นาผู้หญิงซื้อมาใหม่ยังไม่ได้ใช้ ถือแบบนี้
รู้ไหม
ใช่แล้วมันดูหรูว่าเลย แล้วจะใส่สายก็ได้นะ
อยากแบบเอาหิ้วอ่ะพี่
ก็ใส่สายไง
อ่ะนี่ก็ใส่สาย
ใส่สายให้พอลล่าเลย
หนูอยากแบบหิ้วใส่ข้างหลัง
ใส่สาย
ใส่สายก็แค่นี้ เพลงซึ้งจ้ะ แต่ห้ามดูวิดีโอ อ่ะสะพายข้างๆ
เอาเอาของเก็บไว้ในกระเป๋า
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวงานป่ารกฟ้าเอาตังค์ไปเที่ยวแล้วพอลล่า
จะทำเป็นสายสั้นๆก็ได้อ่า
แต่สั้นก็อย่างนั้นใช่ไหม
ตรงนี้ ปรับตรงนี้
คุณมันดูแบบหรูหราหมาเห่ามาก
อืม ลองห้อยสิ ลุกขึ้นดิ ยืนเลย อยากได้สั้นประมาณไหน สั้นอีกนิดนึง หรือว่าพอดี
สั้นอีกนิดนึง
อ่ะห้อยห้อยไว้ แล้วเดี๋ยวพี่หน้าผู้หญิงปรับให้
ปรับตรงนี้ไม่ได้หรอ
ปรับไม่ได้ปรับตรงไหน
คลิปสามคลิป โอ้
ไหนดูก่อน
เฮ้ยดูได้แล้วกระจกที่แสนน่ารัก
โอเคไหม
อันนี้นะครับ
อย่างนี้โอเคไหม
อันนี้
สั้นพอดีไหมหรือว่าต้องสั้นกว่านี้นิดนึง
วันนี้พอล่าทำงานกับ กับเรานะครับตลอดป่ารกฟ้านะครับ
พอดีนะ
โอ้ได้ของขวัญเยอะเลยนะครับ
อ่า
ทั้งเงินทั้งของขวัญนะครับ
แกะดูได้เลย
ได้เยอะมากนะครับ พี่พอล่า
อันนี้ใส่ได้เลยอ่ะ
อันนี้สิบห้าบาท ยังไม่ใส่ดีกว่าหนูจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
ไหนลองดูก่อนว่าใส่ได้ไหม
นี่นะครับพอล่าได้ของนะครับ
หรือว่าพี่นาซื้อได้เล็ก
เซอร์ไพรส์จากพี่หน้าผู้หญิงนะครับ อันนี้
ถ้ามันเล็กนะพี่ใหญ่
พี่หน้าผู้หญิงเซอร์ไพรส์เองนะครับ
เล็กเหรอ ถ้ามันเล็กนะหนูคือแบบเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกเลย
อืม พอดีหรือเปล่าหรือว่าใหญ่ไป รอให้หนูโตก่อนก็ได้อะ
เนาะ
แต่ก็โอเคแหละใส่แบบนี้
โย่ ถ้ามันหายคือหนูแบบ หนูซึ้งมากเลย หนูเก็บเอาไว้ เราต้องเก็บเอาไว้
อืม อันนี้ก็ ไม่ต้องมายืมของที่หน้าผู้หญิงแล้ว ตัวเองมีแล้วนะ
เดี๋ยวพี่หญิงสอนหนูก่อน
ตัว ตัวเองก็ฝึกแต่งหน้าเองแล้วนะ
เดี๋ยวพี่หญิงสอนหนูก่อน
อืม
เดี๋ยวรอแป๊บ เฮ้ย
กระจกอันนี้ทำไมมันเอียงๆเก็บไว้นานเกินเหรอ
อันนี้คือเอาไว้ทาแก้มใช่ไหม อันนี้เอาไว้ทาแก้มใช่ไหม
อันนี้ทาแก้ม ทาแก้ม ส่วนอันเนี้ย ทำไอ ใช่
อันนี้ลิป
เขาเรียกว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ
อันนี้นะเขาเรียกว่า
ที่พี่นาผู้หญิงชอบพูดอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อายแชโดว์
ไม่ใช่ ไฮไลท์
อ๋อไฮไลท์เออ
อืม ใช่แล้ว ไฮไลท์ให้มันเห็นชัดๆอ่ะ
แล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้คือไม่ใช่
ทาตรงนี้เหรอ
อันนี้คือเขียนคิ้ว ทำไมพี่หน้าผู้หญิงถึงไม่ ไม่ซื้อเอ่อดินสอเขียนคิ้ว เพราะอันนี้ก็เขียนคิ้ว
ใช่
ส่วนข้างๆเนี่ยคือลิป ข้างๆนี่คือลิป ส่วนอันนี้คืออายแชโดว์
อายแชโดว์
แล้วก็อันนี้คือที่แปะตาให้มันวิ่ง
ปุ้งปิ๊งปุ้งมิ้ง
ใช่แล้ว ก็คือซื้อในจบเซตเดียวเลย กระจกจริงๆในตัวก็มี แต่ว่าพี่นาผู้หญิงเห็นอันนี้น่ารักดี พี่นาผู้หญิงก็เลยซื้อให้ อืม หวี หวีอันนี้พี่นาผู้หญิงเห็นน่ารักดี พี่นาผู้หญิงก็เลยซื้อให้
อันนี้
พกพาได้อย่างเงี้ย
กี่บาทใช่
อ้าวแม่หญิงลองทายสิ
เฮ้ย สิบห้า
ต้น
อันนี้ก็น่าจะร้อยกว่า
ถูกต้อง
บาท อันนี้ ไอ้พวกมีงงมีงากเลยอ่ะ
อืม
อันนี้เหมือนแบบ
ใช่เขาส่งไม่ดีมาไง
อุ้ยเธอพี่ไอ้
อ่า
ทำไมแบบแล้วนี่คืออะไรอ๋อ
ที่ทาแก้มไง อันนี้จะเป็นชุดของเด็กไง ที่ปักแก้ม ที่ทาขอบตา แล้วก็ตรงเนี้ยคือตัวตัวเขียนขอบเอ่อคิ้วอ่ะ ไม่ใช่ขอบคิ้วข้างบนนี้ ตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวเล็กๆ สองตัวนี้ ข้างล่างนะ ส่วนตัวเนี้ยใช่
ข้างล่าง
ตัวเนี้ยคือเขียนขอบคิ้วตรงท้ายๆฝั่งนี้ โอเค
แล้วเนี่ย
อันนี้เหรอ อันนี้ก็คือเปลือกตา อายแชโดว์ ตัวนี้ตัวนี้ทาพวกนี้
โอเค
อืม
ย่าหญิงดูนะหนูจะแต่งหน้า
แล้วก็หรือว่าตัวนี้ใช้ได้นะ ตัวนี้ก็ใช้ทาเปลือกตานะ พวกนี้ โอเค หรือว่าถ้าตัวนี้ไม่ใช้ทาเปลือกตา
อันนี้เอาไว้ทาตรงนี้
ตัวนี้ก็จิ้มลิปทาก็ได้ ถ้าตัวนี้ใช้ทาเปลือกตา ตัวนี้ก็ใช้ลิปทา
อันนี้เอาไว้ทาตรงนี้ฮะ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้คิ้ว อันนี้คือขอบตา อันนี้คือเอ่อไฮไลท์ ไฮไลท์ทำให้หน้าวุ้งวุ้งริ้งอ่ะ
ไฮไลท์ยังไงอะ
ไฮไลท์ข้างๆแก้ม ทำให้วุ้งริ้งเห็นชัดเจน ตรงหน้าหน้าผาตรงนี้ จมูก คาง แล้วก็ตรงนี้ ทำให้เห็นชัดเจนสวยขึ้น ส่วนอันนี้เขียนคิ้วสองอันนี้ลิป อันนี้คือ blush on สองอันนี้คือ blush on รวมกันได้ อืม สีขาวอันเนี้ย
เอาไว้
ใช้ทาขอบขอบตานี่ได้เลย ขอบตาล่างอ่ะ
ขอบตาอันนี้ฮะ
ใช่
โอเคอันนี้อ่า
อืม ตัวนี้ ในนี้มีตัวของมันอยู่ละ ถ้าแม่หญิงไม่ใช้ตัวนั้นทา ใช้ลิป
เราก็ใช้ตัวนี้
ใช่ เราก็ใช้ตัวนี้
ทาขอบตาล่าง
ทาลิป ใช้ลิปอย่างเงี้ย
อันนี้คือของแท้แน่
ใช่แล้ว
เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราจะได้ไป
เที่ยวใช่เลย
หนูจะเอาหนูจะเอากระเป๋านี้ไป
ได้เลยค่ะ
หนูไม่เอาโทรศัพท์ไปหนูจะเอาโทรศัพท์สี่เครื่องที่ไม่ดีไป
ได้เลย
จะได้ดูนาฬิกา
อืม เดี๋ยวหนูจะได้ตื่นเช้าเช้ามาแต่งหน้ากระจกแต่งหน้าตั้งไว้ ส่วนอันนี้เก็บไว้ในกระเป๋าเผื่อๆเราอยากสวยกว่าหวีผม ดูกระจกอย่างเงี้ย เออนั่นแหละที่น่าซื้อพกพา อันนี้ตั้งไว้ที่บ้าน เราจะดูกระจกแต่งหน้าเราก็ดู
ไม่เป็นไรพี่กระจกที่บ้านหนูแบบ
ใหญ่เหรอ
ใหญ่เลยเออ
ใหญ่กว่าของที่หน้าอันนี้อีกเหรอ
ใช่มันเป็นอันนี้ทีละชั้นทีละชั้นอันนี้ที่เก็บของที่เก็บของแล้วก็มี
อืม
ไว้ใส่ตรงนี้ แล้วก็ก็จะเป็นกระจก
เป็นโต๊ะกระจกเหรอ
น่าจะใช่นะ
อืม
มันไม่มันมีไฟอยู่นะมีไฟอยู่ข้างใน
อ๋อ โอเค
รวมๆแล้วก็อันนี้หนูยังไม่ได้ทายว่ากี่บาท
พี่นาผู้หญิงก็จำไม่ได้ละพี่นาผู้หญิงซื้อตั้งนานแล้ว ใช่
อุ้ยพี่หญิงซื้อสีม่วงแบบที่หนูชอบเลย
พี่นาผู้หญิงซื้ออยากจะให้พอลล่าตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสให้
ไม่มีโอกาส
วันนี้ วันนี้ก็เลยเอาให้เลย อ่า วันนี้เป็นเด็กดีหนึ่งวัน ให้เลย อ่า อันนี้เก็บไว้ในถุงหรือว่าจะเก็บไว้ในกระเป๋าเลยก็ได้ อยู่ในถุงใช่ไหมโอเค แล้วจะใช้ค่อยไปแกะก็ได้อะกระจกด้วยกระจกด้วยเออกระจกต้องถือไปมั้งใส่ไม่ได้
มันใส่ได้เนี่ย
อันนั้นห้อยแยกเลยไปไปงานวัดเลย <laughs>
ไว้แค่นี้นะครับ คลิปนี้ให้ของขวัญเซอร์ไพรส์กับแม่หญิงพอลล่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ